ขั้นตอนที่1นะคะ เพื่อนๆเทหัวเชื้อน้ำยาล้างจาน พร้อมกับผงข้นนะคะ ผสมไปก่อนในนี้นะคะ เพื่อนๆดูคลิปนี้นะ จบปุ๊บนะ เพื่อนๆอ่ะซื้อไปทำแล้วก็จะประหยัดเงินนะคะ แล้วก็จะทำได้เองเลยนะคะ 1ถุงแบบนี้นะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะว่า 1ถุงเนี่ยเราจะทำน้ำยาล้างจานได้กี่ขวดนะคะ วัสดุมีอะไรบ้างนะคะ วัสดุมีอะไรบ้างนะคะ1นะคะ ก็ต้องมีตัวหัวเชื้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อน้ำยาล้างจานนะคะ อาจจะหรือว่าจะเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าก็มีนะคะ เพื่อนๆก็กดไปดูในตะกร้าแล้วนะ แล้วก็มีให้เลือกอีกหลายๆสีเลยนะคะ ทุกคน อันนี้คือน้ำเปล่าๆที่เราจะเอามาผสมนะคะ เตรียมน้ำเปล่าไว้แบบนี้เลยนะ4ขวดนะคะ ก็จะเป็นกะละมังอะไรก็ได้นะคะขนาดประมาณนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนเนี่ยนี่แล้วก็มีไม้พายนะคะ ไม้พายหรือว่าอะไรก็ได้วัสดุอะไรก็ได้นะที่หาได้ง่าย ๆนะคะ เอาไว้สำหรับกวนนะคะ ตามมาดูกันเลยนะคะว่าเรากวนยังไงนะคะ ถึงจะได้น้ำยาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเทหัวเชื้อน้ำยาล้างจานลงไปทั้งหมดถุงเลยนะคะ แล้วก็กวนไปก่อนประมาณ1นาที แล้วถึงจะเทผงข้นลงไปกวนพร้อมกันนะคะ กวนไปสักพักแล้วเราก็ค่อยๆเติมน้ำนะคะ เติมน้ำไปจนครบทั้ง4ขวดนะคะ เติมไปด้วยกวนไปด้วยแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน วิธีกวนให้เพื่อนๆกวนไปทางเดียวกันนะคะ ให้กวนอยู่ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ทุกคนนี่เสร็จแล้วเราก็กรอกเลยนะคะ กรอกใส่ขวดได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะทิ้งไว้ก่อนให้ฟองยุบก่อนก็ได้นะคะ แล้วถึงจะกรอกใส่ขวดนะคะ แบบนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีความเหนียว มีความเหนียว มีความหนืดเลยนะคะ ทุกคนนี่ใช้แบบนี้ นี่แล้วเราก็เอาไปล้างจาน ล้างจาน ล้างจานได้500ใบเลยนะคะ ทุกคน ก็ลองดูนะคะ ทุกคน ใครที่อยากจะประหยัดเงินนะคะ ใครที่อยากจะลดรายจ่ายนะคะ ลองแนะนำเลยนะคะ ซื้อไปใช้ดูก่อนนะคะ ซื้อไปทำเองเราจะได้ประหยัดเงินนะคะ ทุกคน